สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะต่ายจะชวนมาทำเส้นใหญ่ทำกินเองนะคะ บนกระทะธรรมดานั่นแหละ อยู่บ้านเราก็ทำเส้นใหญ่กินเองได้ ต่ายจะใช้เป็นแป้งข้าวเจ้าค่ะ หนึ่งร้อย กรัม หรือประมาณ สิบสี่ ช้อนโต๊ะ เราจะใช้แป้งมันนะคะ สามสิบ กรัม หรือประมาณ สี่ ช้อนโต๊ะค่ะ ใช้น้ำเปล่า สามร้อย มิลลิลิตร นะคะ หรือประมาณ ยี่สิบสอง ช้อนโต๊ะค่ะ ทำง่ายๆเลยนะคะ แค่นี้เอง คนให้ละลายค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำเส้นใหญ่กันเลยนะคะ วันนี้ต่ายจะทำบนกระทะเทฟลอนนะ ใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อน ไม่ต้องไฟแรงมากนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อน ทาน้ำมันพืชบางๆค่ะ ความหนาบางนะคะ เราก็ลองเทดูนะคะ ต่ายใช้ประมาณ ห้าสิบ มิลลิลิตร สำหรับกระทะเทฟลอนที่ต่ายใช้นะคะ หรือประมาณสักครึ่งกระบวย แล้วก็สาดแป้งลงไปเลยค่ะ แล้วก็รีบเกลี่ยให้มันกลมนะคะ ที่จริงมันไม่จำเป็นต้องกลมก็ได้นะ บางทีมันก็กลม บางทีมันก็แบบเกินไปบ้างนะคะ สาดแป้งลงไปนะคะ ให้มันเป็นแบบเนี้ย แล้วก็รอแป้งร่อน พอขอบแป้งร่อนอะไรร่อนดีแล้วนะคะ เราก็เอาแป้งไปแกะเลย นี่เราจะได้แผ่นแป้งแบบนี้นะคะ ตอนนี้มันจะมีความแบบดูเหมือนด้านๆนิดนึงนะคะ ด้านนี้ ด้านนี้มันจะแบบนุ่มๆนิดนึงนะ แต่ว่าอันเนี้ยเดี๋ยวทาน้ำมันพืชแล้วพอมันเย็นตัวก็จะนิ่มลงค่ะ ถ้าใครอยากได้นิ่มทั้งแผ่น นิ่มๆเลยนะคะ จริงๆก็ต้องเอาไปนึ่งนะคะ ถ้านึ่งเนี่ย สูตรนี้เอาไปนึ่งได้ แป้งก็จะแบบว่านิ่มทั่วกัน เหนียวนุ่มทั่วกันนะคะ อันนี้สำหรับวิธีการทำง่ายๆนะคะ ล้างไม้ล้างมือให้สะอาดค่ะ ทาน้ำมันพืช โอเค เราก็ได้แป้งแบบนี้ เอามาซ้อนกันไว้นะคะทาน้ำมันพืชให้ทั่วเส้นนะคะ ล้างไม้ล้างมือให้สะอาด พอเย็นตัวลงนะคะ แป้งจะนุ่มลง อันนี้ก็เป็นเส้นใหญ่ของเรานะคะ พอเย็นตัวลงเนี่ย ด้านบนเนี่ยก็จะนุ่มขึ้นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราเอามาตัดกันเลยค่ะ ขอบขอบเนี่ยต่ายจะตัดออกไปนิดนึงนะคะ แต่ถ้าทำกินเองจริงๆอ่ะ ไม่ต้องตัดก็ได้นะ ใช้ก็ได้ ต่ายจะตัดให้มันเป็นเหลี่ยมๆนิดนึง อืม เส้นใหญ่ก็ต้องใหญ่เนาะ ตัดตัดตรงนี้นิดนึงนะคะ เพื่อความเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาลอกเส้นใหญ่ของเราใส่จานกันเลยนะคะ เส้นใหญ่ของเรานะคะ ก็พร้อมแล้วนะคะ อาจจะคลุกน้ำมันนิดหน่อย